สวัสดีครับพี่น้อง ออกของดีครับวันนี้วันนี้ผมออกมาตั้งแต่เช้าผมมา มาตัดหญ้า มาตัดหญ้าบริเวณบ่อบักหอย หอยเชอรี่หอยปังหอยหน้าหอยโข่งหอยจูบเอ้ยหอยโข่งบ่มีครับ หอยจูบแล้วก็ หอยปัง พวกกบพวกหยังเนี่ย วันนี้มันหกหลายผม ฝ่าวมาตัดหญ้ากลับมาจากกลับมาจากขอนแก่นแล้วครับตอนนี้มาฮอดโนนสะอาดแล้วอุดรแล้ว ที่นี่ตัดหญ้าอยู่มื้อเช้านี่ ผมต้องฟ้าวปิดปิดเครื่องเพราะว่าย่านหอยปังมันตกใจเพราะตอนนี้มันกำลังวางไข่ครับ ตอนนี้กำลังวางไข่แต่ว่ามันมีกบไปอยู่ข้างๆผมบ่แน่ใจว่ากบมันสิกินบ่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ครับ เนี่ยเนี่ยผมตัดหญ้าอยู่แถวๆนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกทีหนึง แต่ว่ากล้องมัน ผมบ่ค่อยเห็นมันเลย มันมันเจอแสงแล้วหน้าจอมัน มันบ่ค่อยโอเคปานใดเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับขาวๆนี่แหละ ส่วนหมอนี่ก็กบนี่อยู่ข้างๆนี่ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งไกลๆเลยครับ กำลังไข่อยู่ครับ โอ้โหกบโอ้ยห่าเว้ย กำลังไข่อยู่เลย สิ ตกใจบ่วะ คือคือว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เอามานี่ตั้งแต่เลี้ยงเขานี่คือว่าบ่บ่เคยเห็นตอนที่เขา เขากำลังไข่เอ่อกำลังไข่อยู่อยู่แบบนี้นะเคยเคยเห็นแต่แบบว่าเขาไข่ไว้แล้วไข่ไปแล้วแล้วผมก็เอาไข่ เอ่อผมก็เอาไข่มันไปเบาะ ไปอนุบาลไว้อีกที่นะแต่ว่าตอนนี้คือเขามาเห็นสดๆผมต้องฟ้าวตัดปิดเครื่องตัดหญ้าเพราะว่ายันเขาตกใจแล้วเขาเศร้าไข่ยันไข่เขามีปัญหา แต่ว่าผมมา ถ่ายวิดีโออยู่ไกลๆจังซี่ก็บ่แน่ใจว่า สิมีปัญหากับเขาบ่ งามครับ สวยงามมากเป็นภาพที่สวยงามมาก โอเคครับ